บรรลุธรรมคืออะไรขอให้ช่วยอธิบายหน่อย ถ้าในการอธิบายของข้าพเจ้านะอันนี้เฉพาะของข้าพเจ้าของคนอื่นก็แล้วแต่ อะไรคือธรรม บรรลุก็คือการ เข้าถึง อย่างบรรลุพระโสดาบรรลุสกิทาคาบรรลุอนาคาบรรลุพระอรหันต์ในการเข้าถึงความได้ความมีความเป็น พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์การเข้าถึง บรรลุฌานเนี่ยการเข้าถึงฌาน ก็ การบรรลุ ธรรมเนี่ยมันก็มีหลายหลายแบบ บรรลุเข้าถึงความชั่วบรรลุเข้าถึงความดีก็เป็นธรรมอย่างเงี้ย ซึ่งธรรมนี้ก็เป็นแบ่งมาเป็นธรรมดีธรรมชั่วก็คือ กุศลธรรมและอกุศลธรรมแล้วก็อัพยากตาธรรมแล้วธรรมนี่เป็นเฉยๆธรรมมีสามแบบดีชั่วแล้วก็เฉยๆไม่ดีไม่ชั่วกึ่งดีกึ่งชั่วอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกัน กึ่งดำกึ่งขาวทำดีก็ขาว ทำที่ชั่วก็ดำ ทำที่ว่ากึ่งดีกึ่งชั่ว ก็สีเทาๆก็เป็นลูกผสม แต่ในวิธีการที่พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใด เห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเนี่ยก็มีก็คือแต่ไหนแต่ไรเราตถาคตสอนธรรมเนี่ยก็สอนแค่ทุกข์กับความดับทุกข์นะ ทุกข์กับความดับทุกข์เขาจะเป็นแยกดีแยกทั่วแยกเฉยๆก็ช่างมันก็เป็นธรรม อันนี้ เพราะเราทำดีเราก็ได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำฌานก็ได้ฌานอย่างเงี้ย ทำความเฉยๆนะแล้วก็ ทุกข์มันจะดับได้เพราะเมื่อเราตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าไป การเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในการอุปทานตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยก็เป็นการบรรลุธรรม แต่การบรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนที่จะเข้าถึงหลักการพุทธศาสนาจริงๆมันตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปด้วยการดวงตาเห็นธรรม เป็นเสขาบุคคลเป็นบุคคลที่กำลังศึกษาเพิ่งเริ่มต้นศึกษา สกิทาคานาคาเนี่ยศึกษาให้เป็นพระสกิทาคานาคาด้วยการละกิเลสออก จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เป็นวิสุทธิ เทพ จิตใจที่ สะอาดบริสุทธิ์เป็นวิสุทธิจิต เป็นพระโสดาบันยังมีราคะโทสะโมหะสกิทาคานี่เบาบางลงราคะโทสะโมหะอนาคานี่ราคะโทสะโมหะไม่เกี่ยวแล้ว รูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจวิชานี่อนาคามีถ้าละไอ้สิ่งเหล่านี้ได้พวกก็เป็นพระอรหันต์ทันที การบรรลุธรรมนี่ก็คือการ เจริญทั้งศีลสมาธิปัญญาศีลแปลว่าปกติหรือศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ซึ่งเป็นศีลสมมติที่เราให้ ฝึกตั้งแต่กายมนุษย์ไป แต่บางคนทำความชั่วแล้วบรรลุธรรมได้ไหมได้ อย่างเช่นพระองคุลิมานเนี่ย เคยทำความชั่ว มาก่อนฆ่าคนอะไรเงี้ยแล้วก็มาบรรลุธรรมเมื่อเจอพระพุทธเจ้ามันถึงการถึงเวลาของเขาพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนปุ๊บได้ดวงตาเห็นธรรมการดวงตาเห็นธรรมเนี่ยขั้นต้นต้องเป็นพระโสดาบัน แต่การเจริญสมาธิ ศีลในศาสนาต่างๆก็มีตามรูปแบบของเขา กฎเกณฑ์ก็ใกล้ๆเคียงศีลห้าของเราความเป็นมนุษย์ สมาธิเนี่ยศาสนาเขาก็มีการใช้ฝึกสติเหมือนกันให้อยู่กับการบริกรรมต่างๆแม้กระทั่งในศาสนาพุทธเราก็เอามาใช้ว่าพุทโธ สัมมาอรหัง อะไรเงี้ย แต่ถ้าแนบแน่นขึ้นมามาศึกษาให้ถึงกายเลยกายเวทนาจิตธรรมให้มีสติอยู่กับกายแทนที่จะมีสติอยู่กับพุทโธ สติให้เห็นกายเคลื่อนไหวใจคิดนึก อันนี้ก็เป็นการบรรลุธรรม แบบสมถะเป็นสมาธิธรรมชาติ ในที่สุดแล้วถ้าเราจะมาเจริญถึงสติปัฏฐานสี่ก็ให้มีนอกจากมี เรียกว่ามีความเพียรในกิเลสเร่าร้อนมีสัมมัญญะมีสตินอกจากมีสติแล้วยังมีสัมมัญญะใหม่ๆแล้วต้องเป็นผู้กำหนดสัมมัญญะ ต่อไปเราทำมากๆเข้าเนี่ยมันจะไปทะลุทะลวงผ่านไอ้พวกเขาเรียกว่ารู้ชัด กายเคลื่อนไหวใจคิดนึกแล้วยังบางทีมันยังรู้แบบแผ่วๆถึงรู้ทันแต่ยังดับอารมณ์ไม่ได้ถ้ามีความรู้สึกด้วยมันจะดับอย่างรวดเร็วเลยมันจะตัด การที่ว่าเราจะไปตามอารมณ์ข้างหน้าจะเดินไปตามข้างหน้าเนี่ยพอเดินไปตามอารมณ์แล้วก็มารู้กายเมื่อรู้กายมันก็ช้าลงมันมีสติอยู่กับกาย ยังไม่พอกำลังไม่พอต้องมีสัมปชัญญะจะได้ตัด คราวนี้เวลาไปด้วยเหตุที่เรียกว่าตามธรรมชาติของความจำเป็น ของอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคปัจจัยความ